อ่า
สวัสดีค่ะ
ด้วย <laughs> มาฟังลำซอยจากนางเอกน้อยม่วนๆกันพี่น้อง
แม่คะหนูเอาอันซับซ้อนนั่นแน่
จังค่อย
ใช้ละอุปกรณ์ อุปกรณ์มีบอก ของแม่น่ะ อุปกรณ์อยู่ไสมีดก็เขียง
อ่ะ เปิดตัวของพอกันไปเปิดตัวก่อน
มันอยู่ในกระต่ายเขียวพ่อปุ้ยเอาไปแล้ว
ลำเปิดตัวก่อน
แล้วแฟนแฟนจ๋า แล้วแฟนจ๋าแฟน ลาเอาเสียงมาอ่อน ให้เป็นตาอ่อนซ้อน ให้พี่น้องได้ถามข่าว ละยังเป็นสาวเด้อสำน้อย หาแฟนซ้อนก็บ่มี
ละยังเป็นสาวเด้อสำน้อย
ละยังเป็นสาวเด้อ
เป็นสาว
ละยังเป็นสาวเด้อ
<coughs> ฟัง
ละยังเป็น
ละยังละยังเป็นสาวเด้อสำน้อย
ละยังเป็นสาวเด้อ
เป็นสาวเด้อ สาวสาวสาว
สาว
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 เออละยังเป็นสาวเด้อสำน้อย
ละยังเป็นสาวเด้อสำน้อย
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 ละยังเป็นสาวเป็นสาวเป็น
ละยังเป็นสาวเด้อสำน้อย
สาวเด้อเด้อ
ละยังเป็นสาวเด้อสำน้อย
เด้อ
เด้อ
เออ
ละยังเป็นสาวเด้อสำน้อย
<coughs> บ่แม่น
เด้อ
ละยัง
ละยังเป็นสาว
เป็นสาวสาว
สาว
เออ
ละยังเป็นสาวเด้
เด้อสำน้อย
อ ละยังเป็นสาวเด้อสำน้อย
เออ
หาแฟนซ้อนก็บ่มี ละน้องฮัก แม่นบ่ค่ะ
น้องฮักแพง
เปลี่ยนกันเด้อ
เล่นเสียงเด้อ
ที่เรา
ยืดเสียงเล่นเสียง
น้องฮักแพ
กระเป๋าดำ
ง
จะ เอากระเป๋าหมากให้ยายนะ
มามื้อนี้
ยายไปแล้ว
น้องฮักแพ
ให้ยายไปนะจ้ะ
งมามื้อนี้
ให้ย่าไป
ไปเที่ยวมาไปเที่ยวมาแล้ว
สิได้ออกท่าแสดง
ยายสวน
ให้ถูกใจแฟนฟัง
ชุดแดงว่าเนี่ยลงมาเด้อ
ผู้ที่มาในคืนนี้
อยู่รถด้วยเนาะค่ะ
อยู่รถ
และเสียงบ่ดีอภัยบาง ให้ เอฟ ซี ผู้หนุนหลัง ซอยเปิดทางให้น้องแน่ นี่น้องฮักแพงเด้อแม่ และขอเป็นลูกเด้อห่วมบ้าน เป็นหลานน้อย ดอกห่วมเฮือน โอ้ยเด้น้อ โอ้ยนา โอ้ โอ้ ยละนาม
บ้านนี้เอาสาวเดียว
ละแฟนแฟนจ๋า ละแฟนจ๋าแฟน ลาเอาเสียงมาอ่อนให้เป็นตาอ่อนซ้อนให้พี่น้องได้ถามข่าว ละยังเป็นสาวเด้อสำน้อย หาแฟนสอนก็บ่มี ละน้องฮักแพงกะมื้อนี้กะสิได้ออกท่าแสดง ให้ถึกใจแฟนฟังผู้ที่มาในคืนนี้ และเสียงบ่ดีอภัยบางให้ เอฟ ซี ผู้หนุนหลัง ซอยเปิดทางให้น้องแน่ นี่น้องฮักแพงเด้อแม่ และขอเป็นลูกเด้อห่วมบ้านเป็นหลานน้อย ดอกห่วมเฮือนโอ้ยเด้น้อ โอ้ยนาโอ้ ยละนาน
มันก็สิมี <coughs> มันก็สิมีบางคำที่หนู drop ลงไป ถ้าบ่ drop มันสิมันสิฟังห่าวห่าวขึ้นมาอีกนิดนึง เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวพอสิบอกได้ และให้ เอฟ ซี ผู้หนุนหลังซอยเปิดทางให้น้องแน่ ให้ เอฟ ซี ผู้หนุนหลังผู้หนุนหลัง
ให้ เอฟ ซี ผู้หนุนหลัง
ผู้
ผู้
เออ
ให้ เอฟ ซี ผู้หนุนหลั
เออ
ง
ซอยเปิดทาง
ซอยเปิดทางให้น้อง
ให้น้อ งให้น้องลงไป
ให้น้อง
แน่
ให้น้องแน่
เออให้เล่นแบบนี้
พอดีเลยยี่สิบเจ็ดเราแบ่งสาวใส่
<coughs> นี่
นี่
ฮักแพง
นี่ฮักแพง
เด้อแม่
เด้อแม่ และขอเป็นลูกเด้อห่วมบ้าน
เป็นหลานน้อย
เป็นหลานน้อ
เออตอนช่วงลงเขาต้องเน้นเสียงเลยเน้นเสียงเน้นคำ
ย เป็นหลานน้อย
แม่น
แม่นห่วมเฮือน
หวมเฮือน
แม่นห่วมเฮือน
หวมเฮือน โอ้ยเด้นอ
โอ้ยเด้น้อ โอ้ยนา โฮโอ นี่ละนะ
เออ ให้ลงแบบนี้ ช่วงขึ้น ช่วงขึ้น <coughs> เพราะว่า <coughs>
แม่เต้นแม่อยู่ไหนค่ะ
กลอนลำพ้อน <coughs> มันเป็นกลอนที่เน้นเสียง เน้นคำ เน้นเสียงเจ้าของ บ่แม่นกลอน บ่แม่นกลอนลำรวบ นะ ให้เข้าใจตรงนี้ เอาอีกรอบ เอาดีๆ นั่งดีๆ นั่งเที่ยงๆ ปวดขา
นางตั้งขาลองเพลง
ลาแฟนแฟนจ้า ลาแฟนจ้าแฟน ลาเอาเสียงมาอ่อน ให้เป็นตาอ่อนซ้อน ให้พี่น้องได้ถามข่าว ละยังเป็นสาวเด้อสำน้อย หาแฟนซ้อนก็บ่มี ละน้องฮักแพง มามื้อนี้
ก็สิ สิออกท่า
มามื้อนี้
สิออกท่า
สิออกท่าแสดงศิลป์ ให้ถึกใจแฟนฟังผู้ที่มาในคืนนี้
แฟน แฟนฟังแฟน
ให้ถึกใจแฟนฟัง
เออ
ผู้ที่มาในคืนนี้ และเสียงบ่ดีอภัยบาง ให้ เอฟ ซี ผู้หนุนหลัง ซอยเปิดทางให้น้องแน่ นี่น้องฮักแพงเด้อแม่ และขอเป็นลูกเด้อห่วมบ้าน เป็นหลานน้อย แม่นห่วมเฮือน โอ้ยเด้น้อ โอ้ยนาโฮโอยละนา
เออ ให้มันได้จั่งซี้ อ่า สุดยอด สุดยอด อ่า คลิปนี้สิได้พ้อกันคลิปหน้า
รางวัลที่หนึ่ง
ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ